สวัสดีค่ะ นนทมงคลสิรินรินทร์อายุ 22 ปี มะเร็งต่อมลูกหมากค่ะ
สวัสดีค่ะ พัชราภาอิมินาสกาเลนะค่ะ อายุ 21 ปี เป็น ไข่ดันค่ะ
สวัสดีค่ะ กิติยารัตนาวุฒินนท์ค่ะ อายุ 20 ปี งูหนอนไก่ค่ะ
สวัสดีค่ะ อนุชาแมลงเม่าทอง อายุ 18 ปี เอดค่ะ
ปรมาเทพจันทาก้งคงยองยองค่ะ อายุ16 ปี ฮิทิเลียค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใหม่โลงศพซิฟิลิสค่ะ
สอนสมนอมรชัยมงคล อายุ 22 ปีเบาหวานค่ะ